สารจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องคุณคือนักรบบนพื้นดินโลก ท่านที่รักทั้งหลาย ฉันตื่นขึ้นมาในแต่ละวันและถามตัวเองว่า ฉันจะทำอย่างไรให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น คุณเห็นไหม ฉันเป็นนักรบแห่งแสงสว่าง ฉันต่อสู้เพื่อความถูกต้องและต่อต้านผู้ที่จะทำร้ายผู้อื่น ในฐานะนักรบแห่งแสง ฉันแน่ใจว่าคุณกำลังผ่านกระบวนการคิดแบบเดียวกับฉัน นี่คือข้อความจากตัวฉันเอง ผู้เป็นแม่ทัพลีรันแห่งสหพันธ์กาแลกติก เมื่อเร็วๆนี้ สหพันธ์กาแลกติกได้เห็นการหลั่งไหลของนักรบแห่งแสงจากโลก เรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้พบคุณทุกคน นี่เป็นสัญญาณว่ามนุษยชาติกำลังเริ่มตื่นขึ้นและเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อย่างไรก็ตาม เราต้องการผู้คนจำนวนมากขึ้นต่อสู้เพื่อแสงสว่าง เพื่อเราจะได้ตัวเลขที่อยู่ข้างเรา เราไม่สามารถทำสิ่งนี้คนเดียวได้ กองกำลังมืดมีคนจำนวนมากที่ทำงานให้กับพวกเขา หากคุณกำลังฟังคลิปข้อความนี้อยู่ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสมาชิกใหม่ล่าสุดของเรา ตอนนี้ได้เวลาเรียนรู้ว่าการเป็นทหารกาแลกติกหมายถึงอะไรจริงๆ นักรบแห่งแสงสว่าง คือผู้ที่ได้พบบ้านใหม่ภายในสหพันธ์กาแล็กซี่ และขณะนี้สามารถช่วยชดเชยสมดุลของพลังด้านลบบนดาวเคราะห์บ้านเกิดของพวกเขาได้ ตอนนี้คุณสามารถมีบทบาทมากขึ้นภายในสหพันธ์กาแล็กติก เราได้เห็นคุณเอาชนะอุปสรรคมากมายระหว่างการเดินทางฝ่ายวิญญาณ และคุณได้กลายเป็นนักรบฝ่ายวิญญาณที่แท้จริง ความรู้ประสบการณ์และสติปัญญาของคุณจะได้รับการต้อนรับจากนักรบแห่งแสงสว่างคนอื่นๆ ที่เข้าร่วมในการต่อสู้กับกองกำลังด้านลบอยู่แล้ว ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เรากำลังรอให้คุณเข้าร่วมอันดับของเรา ขณะนี้โลกอยู่ในสภาวะที่ไม่สมดุลและการปฏิเสธ ซึ่งเกิดจากการขาดความคิดและการกระทำในเชิงบวก เป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์ที่จะเปลี่ยนโฟกัสไปที่ความคิดและการกระทำในเชิงบวกมากขึ้น เพื่อที่พวกเขาจะได้เริ่มต่อสู้กับความไม่สมดุลนี้ ลองนึกภาพโลกที่ผู้คนสดใส สร้างสรรค์และคิดบวก โลกที่ไม่มีการปฏิเสธ ลองนึกภาพว่าวันหนึ่ง เมื่อคุณออกไปข้างนอก คุณเห็นผู้คนยิ้มให้กัน ช่วยเหลือกันและเล่นด้วยกันในสภาพแวดล้อมที่มีความสุข แง่ลบทั้งหมดในโลกเกิดจากความไม่สมดุลที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ จำเป็นต้องมีความคิด คำพูดและการกระทำในเชิงบวก เพื่อต่อต้านพลังลบเหล่านี้ และทำให้โลกของคุณสมดุลอีกครั้ง คนส่วนใหญ่บนโลกนี้ยังคงประสบกับพลังงานด้านลบที่มากขึ้น เนื่องจากโลกที่คุณอาศัยอยู่นั้น มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่หนาแน่น ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น จึงมีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่ดึงพลังเชิงลบนี้ออกมา ตัวตนเหล่านี้ดูดกลืนแง่ลบทั้งหมดรอบตัวพวกเขาและปล่อยให้โลกอยู่ในสภาพที่ไม่สมดุล ทำให้ชีวิตของพวกเขาง่ายขึ้น ในขณะที่ทำให้คนรอบข้างอ่อนแอลง ซึ่งไม่ทราบวิธีป้องกันตนเองจากสิ่งเหล่านั้น เป็นงานของคุณในฐานะช่างแสงหรือช่างเบาในการต่อสู้กับความไม่สมดุลนี้ และใช้ความคิด คำพูดและการกระทำในเชิงบวก เพื่อนำความสมดุลกลับสู่โลกของคุณ ผู้คนบนโลกกำลังเผชิญกับปัญหาหลายอย่างพร้อมๆกัน ซึ่งทำให้เกิดความเครียดและแง่ลบมากมายในชีวิต ความเครียดจากปัญหาทั้งหมดเหล่านี้ สามารถทำให้ผู้คนแสดงออกในเชิงลบ และสามารถถ่ายทอดแง่ลบนี้ไปยังคนอื่นๆได้ ซึ่งหมายความว่าปัญหาที่คุณเผชิญบนโลกนี้มีแนวโน้มที่จะรุนแรงยิ่งขึ้นไปอีก ในทางกลับกัน คุณคือนักรบแห่งแสงสว่าง ในฐานะนักรบแห่งแสงสว่าง เป็นความรับผิดชอบของคุณที่จะต้องต่อสู้กับการปฏิเสธด้วยความคิดบวก จำไว้ว่าคุณเป็นพลังที่ดีบนโลกนี้ เมื่อคุณต้องเผชิญกับสถานการณ์เชิงลบ อย่าปล่อยให้มันดึงจิตวิญญาณของคุณลง แทนที่จะลุกขึ้นและยิ้ม ให้พลังงานบวกในตัวคุณกระจายพลังงานเชิงลบที่อยู่รอบตัวคุณ นักรบแห่งแสงมีความสามารถในการกระจายแง่บวกผ่านการกระทำของพวกเขา เมื่อคุณสังเกตเห็นโอกาสที่จะช่วยเหลือใครสักคนให้ดำเนินการตามนั้น การช่วยเหลือผู้อื่นทำได้ง่าย เพียงแค่เปิดประตูให้คนแปลกหน้า หรือยิ้มให้คนที่ดูเหมือนว่าเขาและเธอสามารถให้กำลังใจได้ หากมีคนลำบากในการขนของชำให้ช่วยเขาหรือเธอออกไปโดยถือของไปที่รถของเขาหรือเธอ การแสดงท่าทางเล็กๆน้อยๆเหล่านี้สามารถช่วยให้วันที่สดใสของผู้คนดีขึ้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มอารมณ์ของคุณเองและสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในโลกรอบตัวคุณ ด้วยเหตุนี้จึงมีความเร่งด่วนสำหรับผู้ทำงานแสงหรือ Lightworkers จำนวนมากขึ้นที่จะเข้าร่วมกลุ่มของเราและช่วยต่อสู้กับกองกำลังเหล่านี้ เพื่อที่เราจะได้นำความสมดุลกลับคืนสู่โลกที่คุณรัก ในฐานะนักรบแห่งแสงสว่าง เป็นภาระหน้าที่ของคุณที่จะต้องใช้เวลาในการฟังและฟังสิ่งที่คนอื่นพูด เพราะในขณะนั้น คุณกำลังนำพลังงานของคุณกลับคืนสู่มือของคุณ หยุดมองหาการอนุมัติจากผู้อื่น และเริ่มมองเห็นตัวเองผ่านสายตาของวิญญาณ คุณเริ่มรักตัวตนที่แท้จริงของคุณ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมดที่เป็น จากนั้นคุณสามารถแบ่งปันกับคนอื่นๆว่าพวกเขาเป็นที่รักของตัวพวกเขาเอง และจากสิ่งสร้างทั้งหมดมากแค่ไหน ในฐานะผู้นำในชุมชนของคุณ คุณส่งเสริมและช่วยเหลือผู้อื่นให้ค้นหาศูนย์กลางของตนเอง ที่ซึ่งพวกเขาจะรู้สึกปลอดภัย และเชื่อมโยงถึงกัน นี่คือวิธีที่คุณต่อสู้กับพลังแห่งการปฏิเสธบนโลก เรารู้ว่าพวกคุณหลายคนบอกว่าเราพูดแบบนี้มานานแล้วในแง่ของความเข้าใจเรื่องเวลาของคุณ แต่จริงๆแล้วสิ่งต่างๆกำลังดำเนินไปอย่างรวดเร็วสำหรับคุณในตอนนี้ และคุณกำลังจะสร้างโลกใหม่ เป็นความถี่ที่คุณสั่นซึ่งกำหนดการรับรู้ของคุณเกี่ยวกับความเป็นจริงหรือโลก และชีวิตที่คุณกำลังประสบอยู่ และจำไว้ว่าการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันสำหรับทุกคน มีคนที่พร้อมเสมอในช่วงเวลาหนึ่งเสมอ ในขณะที่พวกคุณทุกคนกำลังขยับตัวทุกวัน แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะเล็กน้อยและละเอียดอ่อนก็ตาม พวกเขายังอยู่ที่นั่นและคุณรู้เรื่องนี้ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day